สวัสดีพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไทนะคะยายเตือยนะคะเนาะยายเตือยนะคะเนาะ มื้อนี้ยายเตือยสิพาพี่น้องนะเขาป่าอีก คือเก่านะคะนะไปหาอันไม้ด่างเนาะพี่น้อง จะขึ้นไปดอยพี่น้อง ติดไปอย่างเฮานะคะห้วยนี่นะคะเนาะไปจอบเบิ้งนะคะว่ามันจะมีไม้ด่างบ่นะคะเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ้งกับยายเตือยเลยนะคะเนาะ ช้างด่างอันเดียวกันไหมนะคะ ยายเตือยก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเด้อแต่พี่ยายเตือยพาพี่น้องไปส้มเบิ้งนะคะเนาะนี่ก็ต้นน้อยมันพี่น้องนี่ เนี่ย เบิ่งสายน้ำแล้วก็ ย่างเลาะคลองต่อพี่น้อง ดูซิว่าเราจะเจอไม้อะไรมั่งนะคะ นี้นะคะ
โอ้ย ลงมาของยาหันมืนพลาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ซองเห็นดอกเงียงวูฮูพี่น้องนี่ แต่มันสวยดีนะคะ นี่ ดอกอะไรไม่รู้นะคะ สวยดี นะ เหมือนคาถาเลยอ่ะนะคะเนาะ คือไข่คาถานี่พี่น้องงามค่ะ ดอกอะไรไม่รู้นะคะ ก็เห็นมัน ฮะ ยายเตือยกะ อัน หามาโดนเติบนะคะพ่อแต่ แม่นพญาจงอางว่าพี่น้องนี่ นี่นะคะ แม่นบอคะ ถ้าใช่ก็ คอมเมนต์นะคะรัวๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นเล็กไปนะคะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาต้นเล็กไปนะคะ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ แต่เราจะขุดเอานะ เอาหมดนะคะ เราไม่รู้มันเป็นต้นอะไรแต่ก็จะเอา เนี่ยค่ะ แต่ อาจจะเป็นนั่งอ้วพี่น้อง สองหัวนะคะ นี่ก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ คล้ายๆว่านดอกทองอะไรประมาณนั้นนะคะแต่นี่มันเป็นสีเขียว อันนี้เป็นของเพื่อนร่วมงานนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปหาไม้ข้างล่าง